อบอึ่งอบโอ่งเรียกยากเหมือนกันนะมันเรียกไม่ยากแต่ว่ามันเสียงมันจะไปไหนไม่รู้อะ อืม
มีที่วางสองชิ้นป่ะ
หืม
อากาศดีมากทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันเป็นกลางคืนมันจะมองไม่เห็นบรรยากาศถ้าตอนกลางวันอะถ้าตอนที่แบบบ่ายๆตอนเย็นอะ4 โมง5
เอามา สอง
โมงโอ้โหสวยมาก
เออ
เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแบบ
ชิ้นหนึ่งอ่ะเอาแหวกให้อ่ะ
เป็นวิวสวยมากตรงนี้มันจะเป็นหุบเขา
มาแกะถุงนั้นมา
มันจะเป็นบริเวณเขา
แกะ
แก่เหรอยังไม่อิ่มเหรอ
ตรงเนี้ย
กินไม่ให้พี่อิ่มแล้วเก๋กินยัง
ไม่ไหวแล้วจะบ้าเหรอ
<laughs> คุณสาก็
นี่กินให้มันอิ่ม
ประชดภรรยา
กินให้มันหมดไม่ใช่อะไรมันอิ่มตั้งนานแล้วเนี่ย กินก็เสียดาย
หลอกให้ซื้อมา
ใครหลอก
<laughs>
นี่เป็นคนพูดว่าเดี๋ยวขอแวะหน่อยได้ไหม
กลัวไม่อิ่ม
น่าจะขาดอีกรอบนึงก็
เมื่อคนจะเล่าอะไรให้ฟัง
ไม่ใช่ลูกมันอยากกินกุ้งแก้ว
เมื่อคนจะเล่าอะไรให้ฟัง เนี่ยสองที่เลยนะที่เราไปพักที่แรกอ่ะเราก็กินแบบนี้แหละ